สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคริสตัลพาเลซ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตเอเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอล ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย หนึ่ง ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากมาตินโอเดการ์ด กาเบรียลเฮซุส ไคฮาแวต และโนนี่มาดูเอเก้ เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมด คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมวางหมากโดยมีวิกเตอร์โยเคเรส ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้บูกาโยซาก้า เอเบเรชีเอเซ่ และกาเบรียลมาติเนลลี่ รวมพลังกันทำเกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ แปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์ กาเลสเนอร์ จะได้ตัวบอน่าโซซาพ้นโทษแบนกลับมาประจำการอีกครั้ง ส่วนพวกชีกดูกูเร่ ชาดี้ริอัด กับคาเลบกปอร่า คือเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่ง คาดว่ากราเลสเนอร์ เตรียมจัดทัพโดยมีชองฟิลิเป้ มาเตบ้า ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้เยเรมี่ปีโน กับอิสไมลาซา เป็นสองกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตร สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย ดาบิด รายา เยอเยียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลีบา กาเบรียล มากันเยส ไมเลส ลูยิส เกลลี่ มาติน ซูบิเมนดี ดีแคนไรส์ บูกาโย ซากา เอเบเรชี เอเซ กาเบรียล มาติเนลลี่ วิกเตอร์ โยเคเรส คริสตัลพาเลสจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดย ดีน แฮนเดอร์สัน มาร์คเกอี มักซองลาครัว คริส ลิชาร์ด ดาเนียล มุนยอส วิลฮิวช เจฟเฟอร์สัน เลอมา ไทริก มิเชล เยเรมี ปีโน อิสเมลาซา ชองฟิลิเป้ มาเตตา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบหก ประตู เสีย หก ประตู แม้ทีมเยือนคริสตัลพาเลซจะเริ่มเข้าสู่กราฟที่ดิ่งหัวลงอย่างเห็นได้ชัด จากผลงาน สาม เกมท้ายทุกรายการ ทว่าจั่วหัวเป็นว่าลอนดอนดาร์บี้แล้วมั่นใจได้เลยว่า พวกเขาไม่ยอมสีโลราบอย่างแน่นอน แถมเขาก็มีคาแรคเตอร์ชัดเจนกับการเผชิญหน้ากับทีมมาตรฐานเหนือกว่า ซึ่งมักจะทำเซอร์ไพรส์ได้บ่อยครั้ง ประกอบกับเจ้าบ้านอาร์เซนอลต้องทำศึกดาร์บี้ร่วมเมืองเป็นหนที่ สาม ติดต่อกัน ซึ่งแต่ละแมตช์ที่เตะไปนั้น ก็ถือว่าเก็บผลลัพธ์ในสนามได้ดีต่อเนื่อง แต่กลับไม่ทำตังให้กับแฟนๆเลยสักครั้ง แถมรูปเกมก็ไม่ได้กินขาดขนาดนั้น หากมาเจอกับสายแข็งแบบปราสาทเรือนแก้ว มีเปอร์เซ็นต์ไปไม่ถึงฝั่งฝันสูง เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนซิตี้ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวิลล่าปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตู เสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าของกุนซือ อูไนเอเมรี่ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากยูริตีเลมอง กับอันเดสกาเซีย สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักพื้นฟูร่างกายทั้งคู่ คาดว่าเอเมรี่เตรียมวางหมาก โดยมีโอลี่วัตกิน ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้มอร์แกนโรเจอร์ส รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนซิตี้กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สี่ ประตู วันนี้ทางด้านแมนซิตี้ของกุนซือ เป๊ป กวาดิโอลา จะไล่เงา นิโก้ กอนซาเลส กลางรับอนาคตไกลที่เจ็บจากเกมกลางสัปดาห์ สมทบกับพวก อับดูโคดี คูซานอฟ กับโรดิโก เออร์นันเดส สองแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดีทั้งสองราย คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพ โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้ซาวินโยกับเชเลมี่โดกู คอยขึ้นเกมริมเส้นขวาซ้ายเหมือนเช่นเคย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย เอมิเลียโน มาติเนส แมตตี้ แคส เอสลีย์ คอนซา ไทโลน มิง ลูคัส ดีน ลาแมโบกาด บูบาก้า กามาล่า จอห์น แม็กกิน มอร์แกน โรเจอร์ส ดอนเยล มาเลน โอลี่ วัตสกิน แมนซิตี้จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นำทีมโดย จาลุยจิ ดอนนารูมา มาเทอุส นูเนส จอห์น สโตน ลูเบน ดิอาส ยอสโก กวาดิโอ มาเทโอ โควาซิส ซาวินโย แบร์นันโด ซินวา ติยานี ไลเดนเดอร์ส เชเลมี่ โดกู เออร์ลิง ฮาแลนด์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ สอง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย สิบเอ็ด ประตู บอกเลยว่าถ้าเปิดหน้าเสือมาไม่ถึงหนึ่งเสาไฟ งานนี้อาคันตุกะแมนซิตี้หวานเจี๊ยบแน่นอน เพราะโจทย์แค่เก็บ สาม คะแนนกลับออกไป ดูแล้วไม่น่ายาก เพราะมาตรฐานกับความมั่นใจตอนนี้ไม่มีใครเอาพวกเขาลง โดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์ที่หลุดพ้นจากคำสาปและกลับมาไล่ถลุงสกอร์ได้ทุกนัด เรียกว่าอย่างน้อยๆ ต้องมีชื่อของเจ้าตัวแล้วหนึ่งลูกต่อหนึ่งเกม จริงอยู่ที่เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าช่วงหลังก็งานเนี้ยบไม่แพ้กัน ทว่าล่าสุดบุกพ่ายโกอาเฮดอีเกิลหนึ่งต่อสอง และได้พักน้อยกว่า หนึ่ง วัน มองแล้วอาจจะมีอาการกอบล้าให้เห็นในช่วงครึ่งหลังก็เป็นได้ ก็ไม่แปลกที่อาคันตุกะจะบุกเอาชนะได้สบาย
เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่แมนซิตี้จะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนซิตี้บุกชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ หนึ่ง
เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาร์เซโลนา คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้า ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบล เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริด ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู เสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดเจ้าถิ่นยังคงเจอปัญหาแนวรับเจ็บกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นดานี่กาบาเคาอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแฟร์กลองเมนดี้ จึงไม่ค่อยเหลือทางเลือก แม้รายหลังกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ยังไม่น่าพร้อม จึงต้องส่งแผงแบ็กโฟร์ชุดเดิมจากนัดก่อน ขณะที่กองกลางและแดนหน้าพร้อมประจำการ โดยมีคิเลียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์ และฟรังโก มาสตานตุโอโน ประสานงานร่วมกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตู เสีย เก้า ประตู วันนี้ทางด้านบาร์เซโลนาบุกมาเยือนพร้อมกับปัญหานักเตะเดี้ยงเยอะเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมาร์คอันเดรแทสเตเกนผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมัน รวมถึงกาบี้ ดานี่โอโม ราฟินยา โคอันกาเซียและดาวยิงตัวเก่งอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ที่เหลือเตรียมใช้ชุดเดิมจากแมตช์ถล่มโอลิมเปียกอส หกต่อหนึ่ง หน้าเป้าต้องส่งเฟรันปาเรสลงล่าตะข่าย โดยมีมาคัสแรดฟอร์ดเป็นทีเด็ดริมเส้น สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดยติโบกูตัวส เฟเดริโก วาเวเด เอแดมิลิเตา ราอูล อาเซนซิโอ อัลบาโร การเรราส อาดากูเล ออเรเลียน ชูอาเมนี จูดเบลลิงแฮม ฟรังโก มัสตันตุโอโน คิเลียน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์ บาร์เซโลนาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยวอยเซียกเซสนี จูนส์คุนเด เปาคูบาซี เอริกาเซีย อาเลฮันโดร บาลเด เปดรี เฟรงกี้เดยอง ลามินยามาล เฟมินโลเปส มาคัส แรดฟอร์ด และเฟรันตอเรส
ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตู เสีย สิบห้า ประตู มาดริดยังคงเล่นด้วยความมั่นใจหลังจากเก็บชัย สี่ นัดติดต่อกัน และเข้าวินในถิ่น หก เกมรวดในฤดูกาลนี้ ส่วนบาร์เซโลนาก็เริ่มคืนฟอร์มเขาวิน สอง แมตช์รวด ยิงรวม แปด ตุง อีกทั้งชนะนอกบ้านถึง สี่ ใน หก ทริปล่าสุด ประกอบกับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี เชื่อว่าอาคันตุกะไม่ยอมง่ายๆ บวกกับต้องการแซงราชันชุดขาวขึ้นไปเป็นจ่าฝูง หากพลิกซิลสามแต้มได้ หรืออย่างน้อยยื้อเสมอเพื่อไม่ให้ถูกเจ้าบ้านทิ้งห่างไปมากกว่านี้ นอกจากนั้นอาคันตุกะโชว์ฟอร์มได้แจ่มแทบทุกครั้ง ยามมาเยือนเบอร์นาเบล โดยการชนะออกมาถึง ห้า ใน เจ็ด ทริปหลังสุด ดังนั้นว่าตามสถานการณ์และทางบอล เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่บาร์เซโลนาจะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอบาร์เซโลนาไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ สอง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ